มีใครรู้ไหมคะว่าเจ้าซองเนี้ยที่ถืออยู่เนี่ยมันคืออะไร ลองทายกันดูนะคะ เดี๋ยวเราลองไปถามคนอื่นกันดูค่ะ ว่าเขาเห็นเจ้าซองเนี้ยแล้วเขาจะคิดว่ามันเนี่ยคืออะไร ไปกันค่ะ
เอ่อ ดินน้ำมันค่ะ
ดินน้ำมัน
<laughs>
<laughs> โอเค ให้ทายว่าอันนี้คืออะไร
อันนี้เหรอ ขนมเอาขนมให้กินใช่ไหม
หิวใช่ไหมเราอะ
น่าจะเป็น ช็อกโกแลตนะครับ
เอาเดาๆเนาะทิชชู่เปียกปะ
คิดว่าอันนี้คืออะไรคะ
พี่ว่าคอลลาเจนอะ
เรามาฟังเฉลยกันค่ะ จริงๆ แล้วนะคะ เจ้าสิ่งนี้เรียกว่า Plumpy'Nut ค่ะ เป็นอาหารเสริมนะคะ ที่มีสารอาหารครบถ้วน หน้าตาเนี่ยมันเหมือนขนม แต่ว่าให้พลังงานถึง 500 แคลอรี่เลยค่ะ เป็นอาหารเสริมนะคะ ที่ใช้สำหรับมอบให้กับเด็กที่เกิดภาวะทุพโภชนาการขาดสารอาหารนะคะ เพราะว่าสามารถช่วยให้เด็กๆ เนี่ยมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นถึงสัปดาห์ละ 2 กิโลกรัมเลยค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่าเพราะสาเหตุอะไรพวกเขาถึงต้องเผชิญกับภาวะขาดสารอาหารแบบนี้ค่ะ และสาเหตุหลักนะคะก็คือสงครามค่ะ สงครามเนี่ยทำให้เกิดความขัดแย้งนะคะทำให้ผู้คนเนี่ยต้องพลัดถิ่นเพื่อแสวงหาพื้นที่ปลอดภัยในชีวิตค่ะ และต้องเผชิญกับสภาวะอดอยากและหิวโหยเพราะถูกจำกัดการเข้าถึงอาหารค่ะ เกิดความไม่มั่นคงทางอาหารขึ้น ซึ่งสถานการณ์เนี่ยโหดร้ายมากๆค่ะ รวมทั้งสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำนะคะทำให้ข้าวของราคาสูงการเข้าถึงอาหารเนี่ยก็เป็นไปได้ยาก และอีกหนึ่งสาเหตุก็คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศค่ะทำให้เกิดภัยแล้งเกิดน้ำท่วม สัตว์เลี้ยงจากการทำปศุสัตว์เนี่ยก็ล้มตายนะคะ ไม่สามารถทำเกษตรกรรมได้ ผู้คนเนี่ยตกอยู่ในสภาวะความเสี่ยงที่จะอดอยากค่ะ และแน่นอนนะคะว่าเราทุกคนเนี่ยต่างอยากให้สันติภาพเนี่ยเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดค่ะ แต่ช่วงเวลาที่ยังไม่สามารถหยุดปัจจัยที่ทำให้เกิดผลกระทบเหล่านี้ได้ทันทีนะคะ พวกเราสามารถช่วยพวกเขาเนี่ยอิ่มท้องได้ค่ะ ช่วยให้พวกเขาได้มีอาหารที่มีประโยชน์กิน มีน้ำดื่มสะอาด รวมทั้งมีที่พักพิงที่ปลอดภัย และได้รับการช่วยเหลือที่จำเป็นค่ะ ครอบครัวของผู้ลี้ภัยนับล้านนะคะกำลังรอความช่วยเหลือจากทุกคนอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ